วันนี้น้ำลงนะคะ เห็นชายหาดแบบกว้างมากเลยค่ะ แบบว่ายังไม่เป็นแหล่งท่องเที่ยวมากเท่าไหร่ ก็ยังดูเป็นธรรมชาตินะคะ ทรายละเอียดมาก นี่รองเท้าเดินเลย จิ๊บจิ๊บจิ๊บ กว้างค่ะ <laughs> โอ้ออกพูดเลย อำเภอปะทิวจังหวัดชุมพรค่ะ บ๊ายบาย